โป๊ปฟรังซิสทรงสวดภาวนาบทราชินีสวรรค์ร่วมกับผู้แสวงบุญ 80,000 คนที่รวมตัวกันหน้าลานพระมหาวิหารนักบุญเปโตรในวันอาทิตย์สดใสของฤดูใบไม้ผลิ พระองค์ทรงเตือนให้พิจารณาถึงบทอ่านพระคัมภีร์ในพิธีมิสซาซึ่งกล่าวถึงการเบียดเบียนบรรดาอัครสาวกเพราะพวกท่านเทศสอนถึงเรื่องพระเยซูเจ้าทรงเสด็จคืนพระชนชีพและพระองค์ก็ทรงนำมาเปรียบเทียบกับคริสตชนในทุกวันนี้ที่อยู่ในความลำบากอีกหลายพื้นที่
Preghiamo
ให้เราสวด ภาวนาเป็นพิเศษสำหรับคริสตชนที่ทุกข์ทนจากการเบียดเบียน
in modo particolare per i cristiani che soffrono persecuzione.
และในช่วงเวลานี้ มีคริสตชนจำนวนมากต้องทนทุกข์จากการ
Ma
เบียดเบียนอย่างมากในหลายประเทศ
in questo tempo
ให้พวกเราสวดภาวนาเพื่อพวกเขา
ci sono tanti cristiani
จากใจของเรา
che soffrono persecuzioni, tanti, tanti,
ด้วยความรัก และพวกเขาจะรับรู้ได้ ถึงชีวิตที่ได้รับความบรรเทาจากองค์พระเยซูเจ้า
in tanti paesi. Preghiamo per loro
ผู้เสด็จคืนพระชน
con amore dal nostro cuore.
ชีพ
สมเด็จพระสันตะปาปาทรง อธิบายถึงว่าทำไม
Sentano loro la presenza viva e confortante
บรรดาอัครสาวก จึงสามารถเผชิญหน้ากับความทุกข์ทรมานที่พวกท่านต่างได้รับและผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้ด้วยความยินดีท่ามกลางเงื้อมือของผู้เบียดเบียน
del Signore risorto.
The hands of their persecutors.
ความเชื่อของพวกอัคร
La loro fede si basava su un'esperienza così forte e personale di Cristo morto e risorto che non avevano paura di nulla e di nessuno e addirittura
สาวก ตั้งอยู่บน ประสบการณ์ที่ทรง พลัง ที่ได้พบเจอ คือ การถูกตรึงกางเขนสิ้น พระชน และเสด็จกลับคืนชีพของพระคริสตเจ้า
vedevano le persecuzioni come un motivo di onore che permetteva loro di seguire le orme di Gesù
ที่ทำให้พวกท่านไม่กลัว สิ่งใด หรือผู้ใด หรือแม้แต่การมองเห็น ผู้เบียดเบียนเหล่านั้น
e di assomigliare a Lui
เป็นตราแห่งเกียรติยศ
testimoniando
ที่ทำให้สามารถได้ก้าวลงไปในรอยพระบาทขององค์พระคริสตเจ้าและได้เป็นอะไรเหมือนพระองค์
con la vita.
เป็นพยานถึงพระองค์ด้วยชีวิตของพวกท่าน
โป๊ปฟรังซิสเรียกร้องให้ผู้แสวงบุญได้ตอบรับภัยพิบัติผลร้ายและการถูกเข้าใจผิดด้วยความรักและพลังแห่งความจริงหนทางเดียวกับที่พระเยซูเจ้าทรงกระทำช่วงระหว่างพระมหา